LhowHiManDeeDee ร้อนใจเสนอ เอาอีกแล้ว กระต่ายท้าเต่าวิ่งแข่งอีกแล้ว สงครามวิ่งครั้งสุดท้าย มันต้องจบวันนี้ กระต่ายจะชนะ นิทานต้องถูกเล่าแบบไม่เหมือนเดิม ครั้งนี้เอาแบบไม่มีต้นไม้หลบให้นอน วิ่งในทะเลทรายชนะชัวร์ฮ่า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 โอ้ location สุดลำใหญ่ ทะเลทรายแห่งหนึ่งท่ามกลางผู้คนน้อยนี้เพราะบ่นว่าจะไปวิ่งหอกอะไรตรงนั้น แต่กระต่ายก็ไม่แคร์รอบนี้ฉันพร้อมกระต่ายพูดเหมือนกำลังจะเปิดตัวในรายการ The Face โพสต์ story มาเต็มพร้อมแคปชั่นตื่นเช้า in clean ทาครีมพร้อมวิ่ง ถึงเวลาเริ่มวิ่งกระต่ายก็พุ่งเลยจ้าพร้อมมากครีมทาแล้วอย่างหอมเย็นด้วยเต่ายืนนิ่งอย่างมึน แล้วหยิบครีมกันแดด SPF 50บวก PA บวกบวกบวกแบบฝาหมุน ไม่มีปั๊มเพราะแกประหยัด ที่มีคำว่ากันน้ำกันเหงื่อไม่อุดตันเหมาะกับกิจกรรมกลางแจ้ง เต่าอ่านฉลากครบทุกบรรทัดเหมือนจะไปสอบโอเน็ตว่าแล้วก็โบกครีม ไม่แคร์วอดไม่แคร์เซลฟี่ ไม่แคร์สิว โบกยังไม่เสร็จกระต่ายพุ่งไป300โยชน์เร็วเหมือนเน็ตบ้านตอนตี 2แต่10 นาทีผ่านไปเหงื่อกะครีม โอ้ย หน้าเริ่มไหม้จักแร้เริ่มคัน หน้าละลายเยิ่งเหมือนแต่งหน้ารับปริญญาแต่โดนฝนตอนบ่าย 3กระต่ายนั่งหอบพึมพำกับตัวเองเฮ้ยทำไมมันแสบแบบนี้วะทาแล้วนะทาเยอะด้วยเต่าเดินตามมาเรื่อยๆ หน้าฉ่ำหน้าไม่หลอกผิวเนียนจนแทบสะท้อนแสง ยิ้มบางๆ แล้วพูดว่า ครีมนั้นท่านได้แต่ใดมากระเต่าอึ้งหน้าแกไม่แน่ใจว่าร้อน หรืออายที่เพิ่งรู้ว่า ครีมนั้นคือโลชั่น body shimmer ของแม่จ้า ที่เคยใช้ตอนไปงานเลี้ยงครูผู้ปกครอง อย่างป้า เต่าหยิบหลอดครีมกันไหมมาให้ มาขนาดนี้แล้วนี่เลย เจลบรรเทาแสบสรุป กระต่ายแพ้ แต่กระต่ายไม่อยากให้สรุปพร้อมบอก มีลิงก์ใช่ไหมจะไปหามาลองใช้คราวหน้าเจอกันจะไปแข่งถ้ำเขาวงกระโตดเสร็จผมแน่บอกเลย เต่ายิ้มอ่อนแบบอ่อนที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อ่านฉลากสักนิด ใช้ไม่คิดระวังหน้าไหม้เป็นห่วงนะ ไปละ